SMS ที่เราได้รับมาแล้วมีลิงก์
ไฟฟ้าแจ้งคำนวณยอดเงินค่าประกันมิเตอร์ที่แต่ละครัวเรือนจะได้รับ สามารถเช็คยอดเงินและรับเงินคืนได้แล้ววันนี้ที่แล้วก็จะมีลิงก์แนบมาให้เรากด
น้องก็คือว่าได้รับ SMS แจ้งเตือนให้น้องแตะตรงตัวหนังสือ PEA ไทยเน็ตนะคะเราลงทะเบียนแล้วเราจะทราบเลยว่าเราเคยรับหรือยังนะตรงนี้ถ้าเราลงทะเบียนนะมันจะมีช่วยค่าไฟด้วยเนาะ2 เดือนแล้วก็คืนค่ามิเตอร์ตั้งแต่ปี 63 นะคะ
ถามข้อมูลส่วนตัวจนไปถึงถามบัญชีที่จะรับเงินคืนระหว่างที่เรากรอกข้อมูลมิจฉาชีพพูดคุยกับเราเรื่องยอดการคืนเงินอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อเป็นการถ่วงเวลาในการทำ QRcode ปลอมเราส่งเลขที่บัญชีปลอมให้มิจฉาชีพก็จะได้รับ QRcode จากมิจฉาชีพ
กดตกลง มันขึ้น QR code เลยพี่
สแกนก็จะขึ้นยอดที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมา 199 บาทก็คือเงินในบัญชีของเหยื่อนั่นเอง
Slide to save
สไลด์เลย confirm รับเงินไหม
มันขึ้น cancel กับ next ก็คือให้กด next ไปนะพี่ใช่ไหม
ขั้นตอนนี้มิจฉาชีพพยายามรบกวนสมาธิเราไม่ให้อ่านข้อความที่ขึ้นบนสลิป ซึ่งหากสังเกตดีๆมันคือการโอนเงินออก